สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AIS Play ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD Sealion 6 ลีก 1 ในฤดูกาล 2025-2026 นะครับ นี่เป็นเกมใน matchday ที่ 5 นะครับ วันนี้ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีครับ เกมระหว่างอุทัยธานี FC เจ้าถิ่นครับรับการมาเยือนของสุโขทัย FC ในเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับคุณสมยศแดงยวนและผมสุภโชคหนุ่มนิ่มครับ
กระดับ
นะครับเอาละครับเกมเริ่มครับ อุทัยธานีเจ้าถิ่นนะครับอยู่ในชุดสีเลือดหมูดำนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับเริ่มเกมเขี่ยเริ่มเกมก่อนครับ ลูกนี้ไปครับสิโรดกระชากครับใหญ่กว่าเอาไม่อยู่นะครับสิโรดมองข้างในโอ้โห ชนเข้าไปลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวครับจิโกเซียบ้าฟาว ปล่อยลูกนี้ยิงครับโอ้โห โรเมลมาตินครับยิงที่ติดกำแพง กองกลางก็ยวบลงไปครับแพ้ลำพูนคาบ้านไปเลยครับนาทีแล้ว เล่นมาแล้วครับทัศนพงษ์เปิดเข้ามากลางประตูมงก็เด้งไปมาแม่ธีรทรยังนิ่งครับ ทิติทุมพรครับ เล่นกับมาติวซิโยปั๊มกัน โอ้เรียกว่าเป็นช่วงต้นเกมที่แทบไม่ได้มีเวลาครองบอลแล้วบาโจยิงเลยครับแม่ เพื่อนเติมเข้ามาในเขตโทษไม่ทันครับ
ดูอีกครั้งครับลูกนี้ ไม่มีธงด้วยครับบอลยาวมา ของสิงคานะครับแล้วมา จบที่จอดบัตโจ้นะครับยิงแต่ว่าผู้ตัดสินก็ปล่อยเล่นต่อแล้วครับพอบอลได้เปรียบของอุทัยธานีครับแม้ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินจะยกธงแล้วครับ
โชแปงครับหยอดออกไปทางขวาไม่ล้ำหน้าครับเอาครับเปิดเลียดเอาหักมาสกัด ตั้งมาหน้ากอกเขตโทษยิงลูกนี้ข้ามคานคริสยองโกเมส
ดูครับบอลยาวจากโชแปงนะครับทิตาธรเปิดมาด้านขวาครับ แล้วเกี่ยวไว้ได้ครับ แล้วไหลเข้ามาตรงกลางครับลูกนี้ แต่ว่าสุดท้ายจังหวะจบนะครับของคริสยองโกมิส ยิงไม่ดีเองนะครับโด่งข้ามคานออกไปครับ
เล่นมาแล้วครับ มาตูซินโยคืน โรเมโอมาตินเปิดไปเสาไกลแหมโหนไปหน่อยครับลูกนี้ไม่ไหวครับคิวโด มาตูซินโยเอาเล่นสั้น คืนมาครับชัยพลเข้ากลางมาตูซินโย โรเมโอเกียวเข้าต้องเอียงยิงขวาดีดลูกนี้โอ้โห หลุดเสาไปนิดเดียวครับ
โอ้โหจริงๆเป็นจอบยิงไกลอยู่แล้วนะครับโรเบอูมาตินส์ ดูครับเล่นสั้นๆลูกเตะมุมนะครับมาติอุสโยไหลต่อมาที่ โรเมอูมาตินส์ตรงนี้พยายามยิงแบบไซด์ก้อยนะครับ นี่ครับด้านขวาครับ แต่ว่าบอลมันไม่ไซด์ไม่เข้ากรอบครับออกหลังไปนิดเดียวครับ
สิโรธ ขามกลับมาทางขวาครับ ถึงบัจโจ เอาโยกลูกนี้ไปเฉยเลยครับบัจโจแล้วหยอดไปตรงกลาง ยังมงสกัดทิ้งออกมาแล้วแถวสองยิงสวนครับโอ้ยโรเมโอมาตินครับติดบล็อก โดนดักแต่ว่าลูกนี้ก็ไม่ถึงบาโจ้ครับวัฒนาพาขึ้นมาเองเลยครับทางซ้ายเติมขึ้นไปครับธีรธร โอ้ข้างในกรอบเขตโทษมาธีรธรให้อุ้ยกระโดดลูกนี้ยังได้นะครับเบนเดวิสคืนมาธีรธร ถึงลูกนี้อีซ่ายิงติดบล็อก แฮร์ริสจวดยิงมีชันแลบครับโอ้โห ข้างในงัดกันอยู่ผู้สินให้สัญญาณครับเป็นเปิดไปเสาไกลโมงตั้งมาตรงกลางโอ้โหคลาวดิโอลาฟาเอลครับ มงสกัดมาคืนมาโอ้โหวัฒนาครับจะ
โอ้โห
ตีลังกายิงลูกนี้แต่ว่าผู้สินเป่าไปแล้วครับ
เล่นอันตรายครับแบบนี้
ถ้าไปโดนศีรษะคู่ต่อสู้นี่ซีซั่นนี้นี่เป็นใบแดงมาหลายครั้งแล้วนะครับ
กับ นี่ครับ ไปยกเท้าสูงแบบนั้นใส่ทิติทุมพรแล้วครับ ดีที่มงถึงก่อนแล้วครับทิติทุมพร
สิโรทุ่มมาครับ กิวโดคืนโลเมอูมาติสครับโอ้โหลูกนี้
โอ้โห
ไกลไปหน่อยครับยิงช้อนขึ้นอัฒจันทร์ไปเลย คุณเกียรติอ้าวสลิงคานครับให้ขึ้นมาเอ้าโอ้ลูกนี้ไซตกมาหาปาโจยิงครับโอ้โหติดเซฟจิรวัตร ว่าอากาศจังหวะตกไม่ดีวัฒนาแล้วลูกนี้ฟาวครับมาติวซินโย
ดูครับลูกเปิดของสิริคารอีกแล้วนะครับแล้วบอลตกพื้นครับกะพลาดนะครับวัฒนาไพนุ่มแล้วจอร์จปาโจอยู่ด้านหลังนะครับโฉบเข้าไปยิงนะครับแต่ว่าไปติดเท้าจิรวัฒน์วังทพันธ์ที่เซฟไว้ได้ครับ ดูครับเนี่ยวิ่งมาโฉบมาด้านหลังแล้วแต่งหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยขวาครับ
ให้ไปทางขวา เอมบ้าให้มาเบนเดวิสแหม่ได้บอลนี่เสียงกรี๊ดมาทันทีคืนมาเบนเดวิสเข้าซ้ายยิงติดบล็อก ปั๊มกันเอายังได้ครับแหม่คล่องดีเหลือเกินครับเบนเดวิสกระชากเลื้อยหลบมาสองเบนเข้าขวาไม่มีจังหวะยิงครับโอ้โหโดนเสื้อสีชมพูรุมเต็มไปหมดก็ชัยพลยังดักบอลทะลักมาเบนโดนรุมสามคนโอ้โหไม่ไหวครับ เสียบอลคืนไปแล้วจะโต้ด้วยครับสุโขทัยให้ลูกนี้วิ่งแซงครับลูกนี้วัฒนาไม่ทันบาโจทางขวามีบาโจไหลมาถึงด้วยครับกิวโดเกี่ยวหลบแล้วสกัดโอ้โห บอลทะลักออกหลังครับแต่งตัวช้าไปหน่อยครับกิวโด
ต้องชมจิรวัฒน์วังตพันธ์นะครับที่ช่วยออกไป <laughs> บล็อกไว้ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหใช้ตัวแบบสไลด์จิ้มไปครับโอ้โหดูจอห์นบัตโจเกือบนะครับทำให้วัฒนาไปนุ่มนี่โอ้โหเสียเหลี่ยมไปเลยครับนี่ครับโอ้โหยกหลบไปได้วัฒนาไปนุ่มมาไม่อยู่ครับแล้วไหลมาให้กิวโดนะครับจังหวะโอ้โหใจยิงของกิวโดนี่คิดนานไปหน่อยครับ ดูครับจอห์นบัตโจไหลมาแล้วโอ้โหสไลด์ขวางไว้ทำได้ดีครับอย่างน้อยก็ไปโดนนิดนึงครับมาเชโลไปทำลายจังหวะ ให้กิวโดเสียจังหวะไปด้วยนะครับ
สุโขทัยขึ้นทางซ้ายครับโมเมดอีซ่า ล็อกหนีทีหนึ่งก่อนแล้วเปิดตัดเข้าไปโอ้โหพุ่งชกออกมาครับกิติพันธ์ กิตธรครับ เปิดเข้ามาลูกนี้เอาบอลตกโอ้โหหลุดออกหลังไปเลยครับแม่ ทดครบไปแล้วนะครับ2นาทีของครึ่งแรกนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับคุณวรินทร์ศัสดีครับเป่านกหวีด หมดเวลาไปเลยครับก็ ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เปิดเสาแรกนะครับลูกนี้ จิรวัฒน์ชกออกมา มาดูซินโย ให้มาครับบาโจคืนเปิดจังหวะแรกลูกนี้ล้นครับ จิรวัฒน์รับสบาย บาโจเจอมาเซโลจาโร่ครับหลุดไปได้แล้วพลิกยิงลูกนี้โอ้ยผ่านหน้าประตูออกไปครับ
นี่ครับ ตั้งป้อมกดแล้วบอลตกพื้นนะครับ กระดอน มีมือผู้รักษาประตูไปครับเดี๋ยวต้องลุ้นดูว่าโดนปลายนิ้วหรือเปล่าครับ ไม่โดนนะครับ
ก็ไม่แปลกใจครับที่เสียประตูน้อยจริงๆนะครับ เสียน้อยกว่าน้อยกว่าราชบุรีทีมเดียวเลยครับ สุโขทัยนี่ เอมบ้าเปิดลูกนี้อ้าวผากอกลงแล้วดีดลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับโอ้โหบรูโน่ไบโอครับเอาเลยครับ
โอ้โห
ทั้งเกมนี่แทบไม่ได้เรียกชื่อครับแต่ว่าจังหวะนี้พักอกลงแล้วยิงนิ่มๆเลยครับเข้าเสาไกลไปครับเจ้าที่นำแล้วครับ 1-0
โอ้โหมาในครึ่งหลังเนี่ยบุกน้อยนะครับอุทัยธานีแต่สุดท้ายจบได้ครับ
โอ้แต่ว่าลูกยิงนี่ต้องบอกว่า ทิศทางนี่ 100% นะครับยิงนิ่มๆครับ
ครับต้องชมจังหวะเปิดของชิโคซี่ด้วยครับ แล้วเปิดให้กับทางด้านบรูโน่ไบโอครับแล้วจังหวะโด่งเนี่ยครับดูจังหวะเก็บบอลพักอกครับแล้วก็จิ้มครับโอ้โหจิ้มหัวเกือกครับแบบนี้ผู้ รักษาประตูนี้ไม่ทันเลยครับดูครับพักอกแล้วทิติเองก็พยายามไปขวางแล้วแต่ไม่ทันครับเท้าของบรูโน่ไบโอนี่เร็วครับจิ้มบอล โอ้โหแต่ยิงแบบเหมือนฟุตซอลเลยครับ นี่ครับจิ้มเร็วครับ บอลเลียดครับโอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลยครับ กิติพันธ์แสนสุขครับพุ่งเซฟไม่ถึงนะครับ1-0ครับอุทัยธานี FC ขึ้นนำสุโขทัย FC จากบรูโน่ไบโอครับ ต้องดูว่าทีมจะรักษาสกอร์นี้ไว้ได้นานมากน้อยแค่ไหนนะครับชาวบ้าน
โยกครับมาติวซินโย คืนมากิวโดล็อกหนีลูกนี้แตะเข้าเขตโทษเข้าซ้ายยิงข้ามคานครับ โอ้แต่นี้มาสวยนะครับแต่ว่ากดไม่ลง
โอ้โหได้กดที่เท้าซ้ายครับดูครับพาบอลมาหนีเอาชนะโซโมจอมาได้ครับแล้วจังหวะยิงมันยิงปลายเท้าปีหน่อยเลยครับแล้วบอลโด่งข้ามคานออกไปครับนี่ครับพยายามที่จะ ดึงนิดนึงด้วยนะครับโซโมจอ แต่ว่าจังหวะยิงสุดท้ายโด่งข้ามคานออกไปนะครับกิวโดเฮลิเก้ครับกองหน้าของสุโขทัย FC
เอาดิโอครับตัวบัเริ่ม แล้วก็ให้ขึ้นมาเอาครับบาโจเจอ2คนล็อก หนีก่อนแล้วตัดเข้าในครับบาโจยิงเลยครับมา บอลบานหลุดกรอบออกไปครับ อีซ่า ตัดเข้าใน ออกมาก็ไม่ถึงครับจะให้มาทางขวาปั๊มกันลูกนี้เกี่ยวส้น มาลูกนี้ยังได้นะครับเข้าเขตโทษโยกเข้ามาเกี่ยวยิงติดแล้วมาเอมบ้าครับ มีตัวซ้อนครับ แล้วทิ้งยาวไปลูกนี้ ได้ด้วยครับ เกี่ยวแล้วยิงโอ้โห
โอ้โห
จะเอียงยิงลูกนี้ดีสลิงคานครับตามไปบล็อกเอาไว้ได้ครับ
บูโร
ลูกนี้ใช่ครับ
ดูครับบอลยาวมาของอุทัยธานีนะครับแล้วหลุดมานะครับบรูโน่เปโอเกี่ยวบอลไปได้ จังหวะแรกที่เอาชนะ ที่ติดถุงบอลไปได้ครับจังหวะ2ที่จะเอี้ยวตัวยิงแต่ว่าเจอสลิงคานเนี่ยสไลด์ขวางไว้ได้ครับ
ไปครับ แล้วไปเสียบลูกนี้เสียบที่บอลนะครับสิริมงคลไม่ฟาวล์ ชิโกซีเอมบ้าให้มาแฮร์ริสจวดเปิดหักไปหน้าเขตโทษยิงข้ามคานครับโอ้โห
แฮร์รี่สจวตนะครับวิ่งโฉบไปเอาแล้วก็เปิดตัดเข้ามาตรงกลางนะครับ สุดท้ายจังหวะจบนะครับลูกนี้ของโมเมดอิซ่าบอลโด่งข้ามคานออกไปครับ
จะเปิดเข้าไปลุ้น เปิดลูกนี้ครับบอลลอย ชัยพลมงสกัดอีกทีเอาไม่ค่อยดีปลินครับมาติวซินโยเก็บได้ โรเมลมาตินเกี่ยวเข้าซ้ายก็ยิงครับยิงลูกนี้โอ้โหเฉียวออกไป ว่าเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดครับแต่ก็ลองครับ
โอ้ก็ต้องยิงแล้วนะครับหมูจะกลับไปขวาอีกก็ไม่ได้ครับดูครับโยกตัดเข้ามาต้องยิงด้วยซ้ายครับแล้วบอลตกพื้นแบบนี้แต่ว่า ไม่ตรงกรอบเลยครับลูกยิงของโรมิอูมาตินครับเนี่ยครับบอลตกพื้น
เปิดเข้าไปในเขตโทษโกมิสมง โอ้ยเก็บไม่อยู่บอลมาถึงเบนเดวิสโดนปั๊มกระชอกไปเตะโอ้โหลูกนี้ เอาละครับ จีโน่ก็อยู่ไม่สุขแล้วครับตอนนี้ชัยพลเปิดเบิ้ลจังหวะนี้แล้วยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห
กิลโดเอนดิเก้ครับโอ้โหตีเสมอจนได้ครับสุโขทัย 1-1 นาที 85
ต้องชมจอห์นบัตโจนะครับที่แปะนะครับให้กับกิลโดแล้วกิลโดก็ยิงเข้าไปนะครับเสมอโอ้โหลูกนี้ดูครับลูกเปิดครับของชัยพล แล้วจอห์นบัตโจ แปะมาให้กับกิลโดครับแล้วแปะสวนกลับไปเลยนะครับลูกนี้ ขา ตายแล้วนะครับจิรวัฒน์วังตะพันธ์ครับขยับไปไหนไม่ได้ครับดูครับบล็อกแล้วก็เอาไม่อยู่ครับ โอ้โกมิสครับยิงลอดขาโกมิสไปครับ นี่ครับพยายามที่จะยกเท้าขวางครับแต่นี่ครับยิงลอดขาโกมิสไปได้ครับ1-1นะครับ กิลโดเฮลิเก้ครับทำประตูตีเสมอให้กับสุโขทัย FC นาทีที่85
มองข้างในหยอดลูกนี้ตอนนี้จะเอา3แต้มแล้วครับเจ้าถิ่นเบนเดวิสเกี่ยวแล้วยิงซ้ายลูกนี้ติด ย้ำกลับออกมาทางขวาแฮร์ริสจวดไหลต่อ เบนเดวิสตวัดกลับมาแฮร์ริสจวดยิงติดบล็อกโอ้โห ดูเตะมุมของเจ้าถิ่นครับลูกนี้เปิดเข้ามาคลาวดิโอแล้วยิงสวนอีกทีลูกนี้ครับ แหมยังฉลับคลาวดิโอออกหลังไปครับบูโดไบโอ เอาข้ามหลอกครับ บาโจ อ้าวเปิดลูกทีแม่จะมุดเสาแรกเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
เกือบไปครับโอ้แอลิสจวดเปิดเลยครับเข้าไปลุ้นกันในกรอบเขตโทษ ขึ้นไปมงไม่ได้ครับ อภิชาติเก็บแล้วสาดยาวแม่ไม่ทดเพิ่มเลยครับคุณวรินทร์ครับเป่าหมดเวลาไปเลยครับโอ้สู้กันอย่างโชคโชนครับสุดท้ายอุทัยธานี FC กับสุโขทัย FC เสมอกัน 1-1 ครับ
ก็อุทัยธานี FC ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากบรูโน่ไบโอครับนาทีที่ 59 ครับก่อนที่กิลโดจะตีเสมอให้กับสุโขทัย FC 1-1 นะครับนาทีที่ 85 จบเกมครับอุทัยธานี FC เปิดบ้านเสมอกับสุโขทัย FC ไปอย่างสนุกนะครับ1-1
วันนี้เราสองคนครับคุณสมยศแดงยวนผมสุภโชคหนุ่มนิ่มขอบคุณสำหรับการติดตามชมทาง AIS Play ครับดูถูกไม่ดูเถื่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ